ครัวครูเกณฑ์สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอเมนู ไก่อบเหล้าจีนครับ มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลา ไปผมก็จะผัด กระเทียมก่อนครับให้หอม กระเทียมครับ น้ำมันผมใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับเปิดไฟกลางครับ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ กระเทียมเราเริ่มหอมแล้วครับ ไปผมก็จะเอาไก่ที่เตรียมไว้นะครับ เอามาทอดครับ ทอดหนังครับเบาไฟลงนิดนึง เอาแค่หนังไก่พอสุกพอตึงๆนะครับ นี่หนังไก่ ดึงแล้วก็กลับด้านเลยครับ โอเค เสร็จแล้วผมก็จะใส่เหล้าจีนนะครับเหล้าจีน1ถ้วยครับเหล้าจีน ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ2ช้อนโต๊ะฉ่ำๆเลย ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ3ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครับ1ช้อนโต๊ะครับ ก็ตามด้วยน้ำมันงา1ช้อนโต๊ะนะครับ นี้เราก็จะทำการ ตุ๋น นิดนึง น้ำตาลปี๊บครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวละลายเอง โอเค ทำการปิดฝาครับ ตุ๋นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูผลงานช่วงที่ผมกำลังอบไก่อยู่นะครับตอนนี้ก็กลิ่นของยาจีนเหล้าจีนนะครับหอมหวนเชียว อันนี้ผมตำ รากผักชีไปก่อนแล้วนะครับ1รากจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแซ่บๆใช้พริกชี้ฟ้าแดงครับประมาณ10-13 เม็ดนะครับแล้วก็ กระเทียมอยู่ประมาณ 8-9 กลีบครับเดี๋ยวตำให้พอหยาบเลยครับ ผมตำพริกกับกระเทียมพอหยาบแล้วนะครับ ผมเติมน้ำปลาไป6ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำมะนาว ไปอีก3ลูกครึ่งต่อไปผมก็จะใส่ครับน้ำตาลปี๊บลงไปครับ เพื่อความกลมกล่อมของน้ำครับทำการ คลุกเคล้าเลยครับ เจ็บปวดแน่ครับรสชาติ เสร็จแล้วครับ ไก่อบ เหล้าจีน หอมเหล้าจีนครับรสชาติกลมกล่อมเลยครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆครับ ทานพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ รสชาติเด็ดดวงเลยทีเดียวขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครัวครูเกณฑ์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ